ลองรับงานสั่งตัดชุดครั้งแรกจะออกมาเป็นยังไง อาทิตย์นี้มีเพื่อนมาจ้างตัดชุดไปงานแต่งพอดีนะคะ ก็เลยอยากจะพามาดูขั้นตอนการทำงานของติสกันค่ะ อันดับแรกเราก็จะนัดเจอกันเพื่อวัดตัวก่อน คุยแบบที่อยากได้ ออกแบบชุดร่วมกัน แล้วก็มาทำ pattern ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะทดลอง pattern ด้วยการตัดชุด mock up ลงบนผ้าดิบ นัดเพื่อนครั้งที่สองเพื่อลองชุด mock up ว่ามีต้องปรับแก้ pattern ตรงไหนไหม ถ้ามีจุดที่ต้องแก้ก็จะจดกลับมาแก้ค่ะ แล้วรอบนี้ติสก็พกชาร์ตผ้ามาให้เพื่อนเลือกด้วยนะคะ เราก็จะช่วยกันดูว่าสีไหนใส่แล้วขับผิวมากที่สุด แล้วก็ยังเข้ากับธีมงาน กลับบ้านมาแก้ pattern นะคะ พอแก้จนโอเคแล้วก็ออกไปซื้อผ้าตามที่เลือกกันไว้ค่ะ ตอนไปซื้อผ้าเจอปัญหาคือร้านไม่มีสีผ้าที่อยากได้ก็เลยต้องเลือกมาเป็นผ้าอีกเนื้อหนึ่งที่สีแล้วก็เนื้อสัมผัสใกล้เคียงกันแทน หลังจากนั้นเราก็จะตัดชุดลงบนผ้าจริงกันค่ะ ซึ่งขั้นตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่ใช้เวลาเยอะที่สุดเลย พอเป็นงานสั่งตัดครั้งแรกก็รู้สึกกดดันเหมือนกันค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะชอบตัดเสื้ออยู่แล้ว เพราะว่าปกติเวลาตัดใส่เองมันชิลมากๆ ผิดพลาดนิดหน่อยก็ไม่เป็นไร แต่ว่าพอเป็นชุดของเพื่อนก็ไม่อยากทำพลาดค่ะ อยากทำให้ออกมาดีที่สุด และนี่ก็เป็นชุดที่ตัดเสร็จแล้วนะคะ คือออกมาน่ารักมาก ชอบมาก หลังจากตัดชุดด้วยผ้าจริงเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีการนัดลองชุดอีกครั้งเผื่อมีการปรับแก้ค่ะ แต่ว่าครั้งนี้โชคดีที่ชุดออกมาพอดีตัวเพื่อนแล้วไม่ต้องแก้เลย ขั้นตอนการทำงานของติสเวลาตัดชุดให้คนอื่นก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ก็จะแอบละเอียดกว่าเวลาตัดใส่เองนิดนึง ถ้าเพื่อนๆอยากให้มาเล่าเรื่องอะไรให้ฟังอีกก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ